อยู่ที่ร้าน Jolly Toy Hot Toy Quarter Scale Boba Fett มันเหมือนจริงว่ะ เหมือนมากมากอ่ะ ไอที่เห็นด่างๆเนี่ยไม่ใช่สีถลอกนะ เป็น weathering อ่ะ ตัวใหญ่ฐานอลังการเปิดไฟได้ สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang อ้าววันนี้เห็น location แปลกๆ เราไม่ได้อยู่ชั้น 6 แล้ว วันนี้เราอยู่ชั้น 3 อยู่ที่ร้าน Jolly Toy มีของพิเศษมาให้เราได้เปิด Review กันให้เพื่อนๆได้ดูกัน กล่องเบ้อเร่อเลย Hot Toy นะ QS 023 สเกลตัวนี้คือ 1:4 นะ เป็นเขาเรียกว่าฝรั่งเขาเรียกว่า Quarter Scale ตัวนี้มาจากเรื่อง Star Wars Boba Fett จากซีรีส์ของ Boba Fett เองเลย The Book of Boba Fett ตัวนี้เป็นตัว Deluxe ตัวพิเศษ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า จริงๆ ซีรีส์ Hot Toys ที่ทำ Quarter Scale อ่ะ 1:4 เขาก็ทำออกมาหลายตัวเหมือนกันเนาะมันมีพวก Iron Man Star Wars ก็มีใช่ไหมครับคุณจอย รู้สึกจะมี Darth Vader นะ จะเป็นตัวเด่นๆอ่ะไอ้ Boba Fett ก็เคยออกมาแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหม1:4 ยังมีตัวนั้นจะเป็นฐานปลาหมึก นี่เลย คือสีเขาอะมันจะเป็นสีคนละสีกับในภาค 4 5 6อะใน Book of Boba Fett สีเขาจะใกล้เคียงกับของ The Mandalorian อะถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะออกมาท้ายๆซีรีส์แล้ว โลโก้ Star Wars ตรงนี้นี่คือเขาทำแบบเป็นเงินเงาเงาเลยนะ นี่แล้วก็มี QS 023 Boba Fett Quarter Scale Collection Figure Deluxe Version ตัวนี้ก็คือชุดเต็มของเขาอะที่มันเป็น Deluxe อะมันก็คือชุดเต็มของเขาแล้วจะมีโลโก้ Star Wars ตรงนี้นี่มาดูด้านหลังของกล่องบ้างเขาจะมีรายละเอียดบอกนะ Hot Toy Limited นู่นนี่นั่นแน่แล้วก็มีสเกลแล้วก็มีสติกเกอร์ของดิสนีย์นะ ทุกกล่องต้องมีสติกเกอร์ของดิสนีย์นะครับ แกะซองกันเลยดีกว่า มีกลิ่นไหมกลิ่นไหม กลิ่นออกไหมสวยงามเห็นว่าโลโก้ตรงนี้ที่เขาปริ้นบนหน้ากล่องอ่ะ มันเป็นโลโก้แบบสะท้อนแสงเงาเงาเลยเนี่ยเห็นปะนี่ box art นี่คือตัวที่ product ที่อยู่ข้างในเลยนะเขาใช้ภาพจริงของ product เลยอ่ะเปิดดูกันเลย 1 2 3เอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่มีภาพ box art อีกทีหนึ่งภาพนี้สวยมากเลยนะ เนี่ยเห็นไหม ภาพนี้สวยมากเลยอ่ะ art ของ Hot Toys นี่เขาทำจัดแสงจัดภาพอะไรแบบของ product เขาดูแบบเหมือนสมจริงมากเลยนะเหมือนอย่างกับหลุดออกมาจากภาพยนตร์เลยอ่ะฝรั่งก็เรียกหนึ่งเขาเรียกว่า quarter scale 1:4 ให้เพื่อนๆดูก่อนดีกว่าให้ดูโดยรวมก่อนดีกว่าโคตรสวยอ่ะ สวยมากเกราะ Boba Fett สีเนี่ยผมชอบนะแล้วก็ชุดที่มันเป็นผ้าข้างในเขาแบบเป็นโทนสีดำผมจำไม่ได้ว่าผ้าหกหรือเปล่าที่มันแบบมันจะครีมครีมขาวๆหน่อยอ่ะสีบนเกราะเขามันจะไม่เขียวแบบเขียวเฉดเนี่ยมันจะเป็นเขียวคนละเฉดนี่เขาจะมีมือให้กี่คู่เนี่ย1 2 3 3คู่กับที่อยู่บนเนี่ยอีกคู่หนึ่งก็คือทั้งหมดมี4คู่แล้วก็มีหัวของ Boba Fett ปั้นเหมือนนะมากเลยนะหัวเนี่ย
อุ้ยตัวนี้หัวสวยมากบอกเลยหัวสวยมากเจอของจริง
หัวสวยมากเลย เนี่ย ขนลุก <laughs> มันเหมือนจริงว่ะเหมือนมากๆอ่ะ
ใครมีไงก็คือคุ้มอะ
ไม่ใช่แค่หน้าอย่างเดียวที่เขาทำ texture เกี่ยวกับรอยย่นบนผิวหนังนะเห็นปะตรงคอแล้วเนี่ยตรงดูตรงเส้นเลือดหรือว่ารอยแผลเป็นที่เขาเป็นขึ้นมาของ Boba Fett อ่ะเก็บมาหมดเลยอ่ะถ้าดูดีๆข้างบนอ่ะจะดูแบบเป็นลายๆดำๆเขียวๆนะเหมือนลายผมอ่ะเหมือนคนหัวโล้นอ่ะแล้วมีลายผมจริงๆอ่ะ เราหยิบตัวน้องเขามาดูดีกว่า
น้อง
นี่ดูดิคุณดูดิตัวใหญ่ปะล่ะนี่สูงประมาณสัก40 กว่าเซนได้มั้งเอาเนี่ยดูรายละเอียดนะ ตรงแบบพวกเข็มขัดรอยพวกกระสุนปืนที่เขาหนีบอยู่ตรงเนี้ยคือต้องยอมงานพวกนี้ให้ Hot Toys จริงอะแล้วชุดเกราะคือชุดเกราะไม่ได้แบบเป็นแบบเหมือนใหม่ๆนะไอ้ที่เห็นด่างๆเนี่ยไม่ใช่สีถลอกนะเป็น weathering อะคือเป็นเหมือนลักษณะแบบชุดเกราะผ่านการใช้งานมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยสังเกตในการไล่
ผ่านการใช้งาน
shading ของสีเขียวเขาอะไล่จากโทนเขียวมาไอ้เขียวเข้มอะเข้ามาหาโทนอ่อนอะหน้ากากเขาอะเนี่ยลักษณะมันเหมือนเป็นลักษณะแบบพ่นทรายอะมันจะทำให้ดูแบบเหมือนสมจริงอะแล้วมันดูเก่าเก่าแบบเก่าจริงอะดูดิข้างๆอะ หนักอยู่เหมือนกันนะเห็นว่าเป็นเหมือนเป็นตุ๊กตาผ้านี่แบบไม่ใช่เบานะเดี๋ยวเรามาดูชั้นล่างกันดีกว่ารู้สึกจะมีหลายชั้น ที่แตกต่างจากตัวธรรมดาเนี่ยก็คือตัวฐานที่มันเป็น diorama jetpack ของชาวแมนโดก็มีนะเนี่ยตัวโฮโลแกรมของยานหรืออะไรอย่างเงี้ยปืนเอฟเฟกต์พ่นไฟที่แขนเขาอะที่ต้องมีอะมาครบเลยแล้วก็มี stand จริงๆเราต้องอ่านคู่มือนะแต่เราเป็นประเภทแบบไม่ต้องอ่านหรอก <laughs> ผมรู้แล้วกล่องนี้มันหนักเพราะอะไร
ขอฐานนี่แหละ
ไม่น่าฐานเนี่ยสวยอะ เฮ้ยนี่มีสัญลักษณ์ไอ้ Mythosaur ด้วยของชาวแมนโดไอตัวสัตว์ที่เป็นตำนานของเขาอะแล้วก็เป็นเหมือนเครื่องอะไรปฏิกรณ์อะไรสักอย่างอะคาดว่าตรงนี้จะเป็นไฟที่มันออกมาใช่ไหมครับตรงนี้ มันเป็น USB สวิตช์มันอยู่ตรงนี้นะดู texture รอบๆก่อนมันก็จะเป็นแบบเหมือน diorama หินน่ะตรงนี้ก็จะเป็น texture แบบกำแพงปูนหรืออะไรอย่างที่มันโดนทำลายแล้วมันในสงครามอย่างเงี้ยจะเขอะๆคลังๆแล้วเป็นรูเนี่ยลองเสียบดูเลยอยากรู้เหมือนกันว่าไฟมันแบบมันจะขึ้นมาแล้วมันอลังการแค่ไหนนี่ โอ้โห ยังไงล่ะแค่ฐานนี่ก็10,000ใช่ไหมฐาน <laughs> แต่ว่าฐานเนี่ยตั้งได้หลายมุมนะเพราะว่าตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์ของไอ้ Mythosaur ของชาวแมนโดอ่ะเขาแบบเหมือนตั้งเอียงๆอย่างนี้หรือเปล่าให้เห็นสองมุมอะไรอย่างเงี้ยนี่ jetpack อ่ะ สวยงามการทำ weathering นี่แบบต้องยอมรับอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
กล่องข้าว
อันนี้คือกล่องข้าวหรืออะไรก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็จะมีแบบพวกโฮโลแกรม นะ อันนี้รู้สึกยานของแมนโดบอกไม่รู้นะเนี่ย หรือยานของเขาเองก็ไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นเสียบที่แขน น่าจะเสียบที่แขนแหละอันเนี้ยตรงนี้ก็จะมีปืน ดูช่วงพานท้ายดิ ที่มันเป็นเหมือนลายไม้อะ นี่เขาทำ texture มาเหมือนลายไม้มากเลยนะแต่นี่ไม่ใช่ไม้นะนี่คือพลาสติกนะ PVC ของเขาก็จะมีปืนสั้นอีกอันนึงนี่ texture ไอ้ตรงที่เขาทำเป็นด้ามจับอะลายไม้เขาว่าทำสวยมากเลยนะแล้วดูแบบเก่าแบบเยินมากเลยแล้วนี่เอฟเฟกต์ พ่นไฟแบบสวยอะการขึ้นรูปใสชิ้นใสอะไรพวกนี้ที่มันใสอย่างเงี้ยได้อะมันทำยากนะคือถ้าโรงงานทำแบบผลิตไม่ดีอะมันจะเป็นฟองแล้วมันจะขุ่นมันจะไม่ใสแบบเนี้ยอันนี้ถือว่าแบบใสมากเลยอะแล้วสวยมากด้วยเปลวเพลิงอะเปลวไฟอะตรงเนี้ยคมหมดเลยในกล่องเขาจะมีแท่งเพื่อนๆอาจจะงงว่าไอ้แท่งนี้เอาไว้ทำไมอันนี้คือ stand ตั้งแล้วมันก็จะมีตัวค้ำแบบนี้ เพื่อค้ำเป้าให้กับโมเดล เราก็ใส่ไปอย่างนี้จริงถ้าในกล่องมันมาแล้วมันแน่นหน่อยเราหาไขควงอ่ะไขมันให้มันคลายนิดนึงแล้วเวลาเขาตั้งอ่ะเขาตั้งกันอย่างนี้ แต่เห็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ยืนทื่อๆได้นะมันขยับได้ทุกจุดนะเพราะว่าตัวใหญ่ที่เขาทำระบบเฟืองเพราะมันแข็งแรงด้วยตัวโมเดลน้ำหนักเยอะคือปกติถ้ามันเป็น ball joint หรืออะไรพวกนี้มันอาจจะแบบเลื่อนตกได้แต่ถ้ามันเป็นเฟืองอ่ะมันจะล็อกไอ้ตรงหัวเขาเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเลื่อนได้นะตอนที่เขาเล็งเป้าอ่ะพอคือนี่หมุนแขนเขินเนี่ยบิดได้เนี่ยบิดได้ เท้าเขาอ่ะก็ขยับได้หมด เห็นไหมขยับได้นี่เป็นเฟืองแน่นมาก นะเป็นเฟืองข้อเท้าก็ขยับได้ไอ้ตรงนี้เป็นลักษณะหนังเทียมอันนี้ต้องดูแลรักษานิดนึงนะคือถ้ามันอยู่ในอากาศอุณหภูมิแบบร้อนๆอ่ะมันอาจจะลอกถ้านักสะสมเอาไปแล้วก็อาจจะแบบจะต้องดูแลมันนิดนึงลงน้ำยารักษาหนังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผ้าเนี่ยมันเป็นผ้าคุณภาพดีนะแล้วมีซับในด้วยเห็นปะ รายละเอียดข้างหลังก็มาครบชุดกงชุดเกราะเนี่ยมาครบนี่มันจะเป็นเกลียวล็อกมันจะเป็นเดือยแล้วก็เกลียวล็อกเงี้ยลงไปปุ๊บมันก็จะอยู่ขึ้นมาทันทีเลยอยู่เลยคุ้มตัวนี้บอกเลยคุ้มของเล่นเพียบอุปกรณ์เพียบ accessory เพียบตัวใหญ่ฐานอลังการเปิดไฟได้ใครที่เป็นแฟนของ Boba Fett อ่ะจัดได้เลยนะตัวนี้ 21,000 บาทที่ร้าน Jolly Toy ยังมีพร้อมจำหน่ายก็เดิน walk in เข้ามาได้เลยเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น 3 อยู่ตรงข้ามลิฟต์แก้วเลยเดินขึ้นมาปุ๊บเจอเลยคุณจอยกับน้องเจนหน้าตาสวยๆยืนอยู่ประจำการอยู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะจัดท่าตามแบบนี้เลยนะดูดิว่าเราจะทำเหมือนไหม เรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงเหมือนไหมล่ะใครสาย Star Wars ก็จัดเลยจุดขยับนี่ขอบอกเลยว่าแน่นเปรี้ยอุปกรณ์ accessory มาครบหมุนให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่คือของใหญ่ Hot Toys Quarter Scale Boba Fett ในภาคซีรีส์ของ The Book of Boba Fett ฐานอลังการเปิดไฟได้ รายละเอียดสมจริง เหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์เลย ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้ใน Disney Plus on air ทุกตอนเรียบร้อยแล้ว ใครอยากได้ตัวเนี้ยก็ที่ร้าน Jolly Toy ยังมีอยู่นะ มีของใหม่ ไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นของใหม่เลยนะ มีของใหม่เข้ามาปุ๊บก็บอกคุณจอยได้เลยว่าอยากได้ตัว Boba Fett ราคา 21,000 บาท แค่ฐาน diorama นี่ก็ผมว่าก็คุ้มแล้วอะชอบก็จัดประหยัดทำไม เราหาเงินมาเหนื่อยๆ แล้วก็เอามาจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่เราชอบ วันนี้ก็ขอบคุณร้าน Jolly Toy มากๆนะครับ น้องเจนคุณจอย ที่ให้มาเปิดตัว Boba Fett ให้เพื่อนๆได้ดูกันในช่อง Hobby Gang อ่ะใครอยากได้ Hot Toy ตัวไหน เก็บตัวไหนหรือว่าหาตัวไหนอยู่ก็ลองมาติดต่อที่ร้าน Jolly Toy ได้เลย อย่าลืมนะพวกเราก็มีแพลตฟอร์มให้เพื่อนๆได้ติดตามกันก็ Facebook IG แล้วก็ YouTube นะ อย่าลืมกด Subscribe พวกเราด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพราะว่าการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยมันจะทำให้คอนเทนต์ใหม่ๆที่เราลงเนี่ยอัปเดตเนี่ยขึ้นอยู่หน้าฟีดเพื่อนๆเลยทันที เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารใดๆเกี่ยวกับเราเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร คุณคือแก๊งเดียวกับพวกเรา พวกเราคือ Hobby Gang เจอกันครับผม